สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บขสหมอชิดหรือหมอชิดสองนะวันนี้เราจะพาทุกคนนะผมนั่งรถเมล์ไปวัดอโศกการามจังหวัดสมุทรปราการนะเดี๋ยวต้องถามพี่รอพอพี่รู้จักวัดอโศกการามไหมครับ ไปกับผมไหม
ไปต้องได้ทำไงอ่ะ
กดติดตามผม
ผมเข้าเวรอยู่เนี่ย
อ่าโอเค พอทุกคนนะออกมาจากบขสหมอชิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับผมเดินไปรอรถเมล์ที่ป้ายป้ายรถเมล์ที่จะไปจังหวัดสมุทรปราการจะอยู่ด้านหน้าของบขสเลยนะครับผมเดินออกมาก็เจอป้ายนะหรือว่าสังเกตนะจะมีเสาธงชาติจุดนี้เขาเรียกว่าป้ายรถเมล์หน้าเสาธงนะครับผมให้ชมบรรยากาศป้ายรถเมล์ที่จะไปจังหวัดสมุทรปราการมีที่นั่งเยอะมากนี่ก็จะเป็นผู้คนนะครับผมนั่งรอไปจุดต่างๆใครที่จะไปเส้นทางไหนสามารถมาดูป้ายรถเมล์ได้นะนี่นะผมเจอแล้วนะสายห้าสามหกหมอชิดปากน้ำนะเส้นทางทางด่วนนะ นี่เป็นสายยี่สิบหกก็จะผ่านพวกแฟชั่นไอแลนด์วัดพระศรีนะเกษตรเซ็นทรัลลาดพร้าวสวนจตุจักรหรือกรุงเทพอภิวัตรใครที่ไปบางซื่อไปสายนี้ได้นะนี่ก็จะเป็นสายหนึ่งสามสี่ใครที่จะไปแบบ บี ที เอส หมอชิด เอ็ม อาร์ ที จตุจักรขึ้นรถเมล์คันนี้ไปได้นะครับไม่ต้องต่อแท็กซี่นะครับประหยัดนะครับผม รถเมล์คันนี้มาแล้วครับหนึ่งสี่ห้าป้ายบอกว่าไปปากน้ำเดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้ไปนะครับ ไปตลาดปากน้ำได้ไหมครับ
ฮะ
ตลาดปากน้ำ
ตลาดปากน้ำไปห้าสามหกก็ได้ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียว
คันนี้ไม่ได้เหรอ
ได้แต่มันอ้อม
ใครที่จะไปสมุทรปราการนะผมหนึ่งสี่ห้าก็ไปได้นะแต่ว่าคนขับรถเมล์เขาแนะนำให้เราไปห้าสามหกเพราะว่าห้าสามหกจะขึ้นทางด่วนมันจะรวดเร็วกว่านะผมคันนี้มันจะอ้อมนะครับเพื่อทราบเป็นข้อมูลนะครับโอเคในที่สุดก็มาแล้วนะครับสายห้าสามหก อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในของรถเมล์ห้าสามหกเดี๋ยวเราจะจับเวลารถเมล์ออกสตาร์ท สิบสี่จุดศูนย์สาม นไปวัดอโศการามลงป้ายไหนครับ
ตลาดวัดพิชัย
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ด
โอเคนะเหมือนเดิมครับคลิปนี้เป็นทั้ง how to การเดินทางแล้วก็เที่ยวพาชมบรรยากาศระหว่างทางไปด้วยกันว่าระหว่างทางรถเมล์ผ่านจอดจุดไหนแล้วก็บรรยากาศปลายทางวัดอโศการามจะเป็นยังไงไปรับชมมันโอเค let's go ภายในรถนะก็จะมีราวจับตรงนี้ก็จะเป็นแอร์สามารถปรับได้นะเนี่ยใครหนาวก็ปิดเปิดได้นะครับนี้ก็จะมีผ้าม่านให้นั่งด้านข้างแสงแดดมาก็สามารถปิดผ้าม่านแบบนี้ได้หรือจะชมวิวระหว่างทางอะไรอย่างนี้ก็เปิดผ้าม่านแบบนี้ได้บริเวณภายบนรถนะฮะก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดอยู่นะผมหลายตัวเลยค่อนข้างที่จะ safety ความปลอดภัย เนี่ยด้านหลังก็มีนะครับกล้อง ซี ซี ที วี นะครับผม บริเวณภายบนรถนะฮะก็จะมีอยู่หลายชั้นนะผมใครที่แบบขึ้นมาแล้วสามารถนั่งชั้นหนึ่งได้เลยหรือขึ้นมานั่งชั้นสอง ชั้นสามชั้นสี่ด้านบนก็ได้นะผมเห็นไหมฮะใครสะดวกจุดไหนนั่งจุดนั้นได้เลยนะครับ พี่ผมถามนิดนึงครับรอรถเมล์ประมาณกี่นาทีครับ
ยี่สิบนาทีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่จากการสอบถามพี่กระเป๋ารถเมล์นะผมใครที่จะรอรถเมล์สายไปสมุทรปราการประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมก็แจ้งเป็นข้อมูลไว้นะครับ ตอนนี้รถเมล์ก็วิ่งผ่านอนุสาวรีย์ด้วยนะครับให้ชมบรรยากาศอนุสาวรีย์นะครับผมด้านหน้านี้มองเห็นตึกใบหยกด้วยนะครับเห็นไหม โอเคนะตอนนี้รถเมล์ก็จอดป้ายอนุสาวรีย์นะใครที่จะมารอขึ้นที่อนุสาวรีย์ก็มารอได้นะครับรถเมล์นี้ต้นสายมันอยู่ที่ไหนครับ
อู่ฝังจระเข้หมอชิดนี่คือท่าปลายทาง
อ๋อหมอชิดนี่คือปลายทาง วัดอโศการามนี่ป้ายที่ลงใกล้ที่สุดก็คือ
วัดพิชัย
วัดพิชัยชื่อป้ายมันวัดพิชัย
ครับ
หรือว่าตลาดปากน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ก็เป็นช่วงสามโมงเย็นนะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับรถก็ค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นี่ก็จะเป็นย่านประตูน้ำนะครับผมย่านนี้ก็จะเป็นแหล่งเสื้อผ้าราคาส่งนะใครที่จะมาช็อปอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาเที่ยวในย่านนี้ได้นะครับ ให้ชมบรรยากาศผู้โดยสารบนรถเมล์นะครับผมจะสังเกตได้ว่าช่วงหมอชิดจุดสตาร์ทที่เราขึ้นมาคนยังไม่หนาแน่นนะครับตอนนี้รถเมล์ก็เข้าสู่ทางด่วนนะครับให้ชมบรรยากาศช่วงรถเมล์เข้าเข้าทางด่วนนะครับนี่ครับผม นี่นะครับเข้าทางด่วนมาแล้วตอนนี้รถเมล์ก็อยู่บนทางด่วนนะครับผมรถน่าจะไม่ค่อยติดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะหน้านี้ก็รถค่อนข้างติดนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นนะ ดูเหมือนว่าขนาดรถเมล์อยู่บนทางด่วนรถก็ยังติดอยู่นะครับใครที่ไม่เร่งรีบในการเดินทางก็ถือว่ามานั่งรถชมวิวบรรยากาศกรุงเทพนะครับ ตอนนี้รถเมล์ก็ถึงจังหวัดสมุทรปราการแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ถึงจุดที่จะไปต่อรถแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถเมล์สายห้าสามหกนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าที่ไหนนะครับ
ถ้าโซนนี้เป็นของโรงเรียนอนุบาลวิชัยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลวิชัย
สงขลา
มากครับผม
ค่ะบ๊ายบายพี่หนูขอกล้องหน่อยค่ะ สไลด์เยอะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงสมุทรปราการ สิบหกจุดหนึ่งห้า น นะครับเราจะหารถสองแถวต่อไปวัดอโศการามนะฮะรถสองแถวเพียบเลยนะผมมีหลายคันเลยนะฮะวัดอโศการามคันไหนครับ
คันหน้าเลยครับ
คันนี้เหรอ
คันหน้านู่น
อ๋ออันนี้ไปไหนเนี่ย
เหมือนกันว่าแต่ว่ารอคิวอยู่
อ๋อเหมือนกันหมดแต่ว่ารอคิวรถออกทุกกี่นาทีคันหนึ่งครับ
อีกแป๊บเดียวก็ออกแล้ว
อ๋อ
ปกติสิบนาทีออก
สิบนาทีออกทีนึงค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทตลอดสาย
ใช่
ตอนนี้รถสองแถวก็ออกจากท่ารถประมาณ สิบหกจุดสองสาม นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะไปถึงวัดอโศการามกี่โมงนะครับ
วัดโสการามโยซอยโยซ่า
วัดโสการามซอยอะไรนะ
ซอยโยซ่า
ซอยโยซ่า
อ่า
เรียบร้อยขอบคุณมากครับเตอนนี้สองแถวก็มาจอดตรงปากซอยเทศบาลบางปูซอยห้าสิบห้านะครับผมมาถึงบางปูซอยห้าสิบห้าประมาณ สิบหกจุดสี่ศูนย์ น นะเราจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับผมเพื่อที่จะไปวัดอโศการามนะครับผม พอทุกคนขึ้นมาอยู่บนสะพานก็จะเห็นป้ายวัดอโศการามชัดเจนนะครับผมเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราก็เดินลงจากสะพานแล้วก็ย้อนสอนไปนิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ลงมาจากสะพานลอยแล้วนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้ซอยบางปูห้าสิบห้าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ข้ามฝั่งมานะฮะ นี่ครับผมบางปูซอยหกสิบวัดอโศการามนะครับผมเขาอยู่ปากซอย ตรงนี้ก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมไปวัดอโศการามเท่าไหร่ครับ ด้านในมีของกินไหมฮะ
ใครจะไปรู้อ่ะ
ถ้าไม่มีจะได้แวะตลาดตรงนี้นี่นะครับผมมีตลาดนัดอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าใครไม่เร่งรีบก็ชิวๆได้นะครับ ตอนนี้เราก็นั่งวินสิบห้าบาทมาถึงบริเวณภายในวัดแล้วนะผมวินเขาก็มาส่งถึงในวัดเลยนะ ไหนๆก็มาถึงวัดอโศการามแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ พาไปเยี่ยมชมบนพระวิหารนะครับผมนี่ฮะมีชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้มาเที่ยวด้วยฮัลโหล
Surprise, mother.
อันนี้ก็จะเป็นพระวิหารของวัดอโศการามนะครับ นี่ฮะก็จะมีพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีมาปฏิบัติธรรมด้านในนะใครที่ขึ้นมากราบไหว้สักการะนะครับผมก็มาด้วยความสงบนะครับผมไม่เสียงดังนะเพราะว่าด้านในบรรยากาศค่อนข้างที่จะสงบพยายามอย่ารบกวนผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ด้านในนะครับ ตรงข้ามพระวิหารนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของวัดอโศการามที่ใครมาถึงวัดแล้วก็ต้องไปเยี่ยมชมความงดงามตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถยนต์สามารถเข้ามาจอดได้วันนี้เรามาวันธรรมดาลานจอดค่อนข้างที่จะโล่งนะครับให้ชมพระเจดีย์ในระยะใกล้นี่ครับผมหน้าพระเจดีย์ก็ให้ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะครับผมก็จะมีป้ายบอกนะกรุณาถอดรองเท้าเราก็ เปิดประตูเข้าไป โอ้โหงดงามตะการตานะครับผมนี่ฮะชาวต่างชาติก็มาเยี่ยมชมนะครับผมแสดงให้เห็นว่าวัดอโศการามนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติวันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าวัดอโศการามนี้เหมาะสำหรับนะใครที่อยากจะมานั่งสมาธิอยากหาที่สงบใจอยากต้องการมา reset ตัวเองอะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะ นี่ก็จะเป็นชั้นสองของพระวิหารนะครับ
Oh, come on.
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ นี่ฮะจะสังเกตได้ว่ามุมนี้นะจะเห็นวิวของวัดอโศการามค่อนข้างที่จะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ สามารถขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ บนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นบนสุดนะครับผม สามารถมากราบไหว้พระพุทธรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตถาคตของเรานะครับ นี่ครับวิวนี้ก็เป็นป่านะครับผมต้นไม้เขียวชอุ่มร่มรื่นนะครับให้เห็นบรรยากาศวิวรอบทิศทางครับนี่ครับบริเวณภายรอบๆวัดนะครับ จุดสูงสุดของพระเจดีย์วัดอโศการามนะครับ ที่จริงภายในวัดก็มีผู้คนนะฮะมาปฏิบัติธรรมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าที่เงียบเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผู้คนไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าเขากำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่นะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศที่วัดแห่งนี้นะครับผมว่ามันอิ่มเอมบุญขนาดไหนเดี๋ยวดูโซนนี้ครับ เห็นไหมฮะมีคนชมบรรยากาศให้ฟังเสียงนกเสียงกากันแบบเร็วๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นป่าที่มาปฏิบัติธรรมกันได้นะวันหยุดนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่แบบมาเจริญอานาปานสติมาเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานต่างๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนภายในวัดก็สามารถมาจอดรถอาละนาด้านข้างแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงสวดพระธรรมของพระสงฆ์บนพระวิหารนะครับผมได้ยินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแม้ขนาดผมเดินมาห่างจากพระวิหารค่อนข้างไกล จะสังเกตได้ว่าจากการสอบถามนะครับผมภายในวัดจะไม่มีขายของกินอยู่ด้านในนะใครที่จะหาอะไรรองท้องแนะนำให้หาของกินบริเวณนอกวัดหรือปากซอยที่เรานั่งวินมาเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปริมทะเลมาถึงวัดอโศการามแล้วไม่ไปชมริมทะเลก็ถือว่ามาไม่ถึง ครับไม่น่าเชื่อว่าใกล้กรุงเทพจะมีวัดแบบนี้ด้วยนะโอ้โหบรรยากาศดีมากฟิลดีอ่ะทุกคน ตรงนี้เหมือนแบบเป็นจุดมานั่งนั่งสมาธิหรือว่ามาถ่ายรูปสัมผัสบรรยากาศแบบป่าชายเลนนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังยุงด้วยนะ ต่อให้มากลางวันผมว่าน่าจะไม่ร้อนนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยคือแบบต้นไม้ทึบนะสมกับเป็นป่าชายเลนนะครับผมที่ร่มรื่นนะครับมีที่นั่งแบบนี้เห็นไหมครับมีมอเตอร์ไซค์มาจอดถึงตรงนี้แสดงว่ามีคนขับมอเตอร์ไซค์มาถึงตรงนี้นะ ปิด สิบแปดจุดสามศูนย์ น ตอนนี้เอ่อ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า น นะครับนี่ครับผมตอนนี้เราก็มาโผล่ตรงหลังวัดแล้วนะครับตรงนี้เหมือนเป็นลู่วิ่งใช่ไหมครับป๋า
มาพักผ่อนมาวิ่งมา
ถีบจักรยาน
จักรยานครับ
โอ้โหทุกคนนี่ก็เป็นวิวทะเลสวยนะครับผมทุกคนดูดิสามารถลงไปถ่ายรูปได้ตรงนี้ก็มาถีบจักรยานมาวิ่งมาออกกำลังกายได้นะครับโอ้โหทุกคนเห็นเรือเลย ผมสวยนะวิวนี้นะฮะโดยเฉพาะใครที่มาในช่วงเย็นเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินลับฟ้านะครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมมีคนแบบถีบจักรยานออกกำลังกายตอนนี้เราอยากแบบเดินเลาะๆริมทะเลสมุทรปราการตรงนี้ไปเรื่อยๆบรรยากาศมันดีมากนะทุกคนโดยเฉพาะมาในช่วงเย็นนะครับผม คนดูฟังเสียงคลื่นจังหวะที่น้ำซัดกับชายฝั่งครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนวิธีมาวัดอโศการามด้วยรถเมล์แล้วก็รวมถึงวิธีการต่อรถถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ